สวัสดีเพื่อนๆชาวโนแพรนทุกคนนะครับอยู่กับคิวและสายซอนเช่นเคยนะต่อจาก E ีีที่แล้วนะครับที่เราได้ไปท่องเที่ยวในอำเภอ3 0มอยยอดแหล่งอันซีนชั้นดีของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์วันนี้เราก็มาต่อด้วยที่ตัวเมืองประจวบคีรีขันธ์ครับวันนี้จะไปขึ้นเขาล้อมหมวกเขาหมวกล้อมผมและสายซอนเนี่ยพูดสลับกันอยู่เรื่อยเลยซึ่งพื้นที่ของกองบินห้านี่เขาไม่สามารถที่จะถ่ายทําได้นะผมว่าเก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆฟุตเทจน้อยนอยมันถ่ายได้แค่นี้จริงๆครับถ่ายได้แค่ฉากต้นไม้ฉากรถ เงารถเท่านั้นนะครับซึ่งพื้นที่ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าอุดมสมบูรณ์มากๆหาดทรายนี่ขาวสวยจริงๆผมก็ได้แค่บรรยายนะไม่สามารถแบบเอารูปเต็มๆมาให้เพื่อนๆได้ดูได้นะจะต,ต้องบอกเลยว่าสักครั้งหนึ่งนะเพื่อนๆต้องลองมาให้ได้ครับและนั่นก็คือยอดเขาล้อมหมวกครับที่เราจะต้องไปพิชิตในวันนี้ดูจากแสงแดดแล้วร้อนได้เรื่องเลยพี่อยู่ที่ไหนล่ะคะกรุงเทพกรุงเทพหัดใหญ่เหรอเ,เ,เ,อเ,อเนีงขาครับท้องสูงนะ บบยอดนี้นะคะที่เราจะขึ้นวันนี้นะเราไปติดต่อลงทะเบียนกันก่อนนะลิงเต็มเลยนะข้างเขาเรียกว่าข้าง,างไม่ใช่ลิงขึ้นทางขึ้นอยู่ตรงนี้เราจะขึ้นไปบนยอดนี่เืคยได้ไต่ไม่เชื่อตัวตรงนี้ไมม่เหืนเ<ะ>คนละสี่สิบบาทนะคะข้างเว้นลิงข้างเว้นลิง,ข,ง,ลง,ข,งข้างเว้นใช่ไหม ข้างแว่นเรียกเรียกเมอนมาเลาเยเพื่อนในสก,กาโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนไม่ใช่ขั้นตอนทางขึ้นนะครับไปยังเขาล้อมหมวกนะครับอย่าไปหมวกล้อมเหมือนสายซ้อนนะครับล้อมหมวกนะครับอยู่ที่อ่าวมะนาวของเออลิงเยอะข้างแว่นข้างแว่นหา,างจะยาวๆ อย่าไปยอกมันก็คือตใาให,ให้ไปเลยอย่าไปยึกยักยึดย,ยักอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันจะแปดโมงแลยหนึ่งน,นาทีจับนาฬิกาดูนะคะอ่ะไปกี่นาทีถึงแต่พี่เจ้าที่บอกว่าหนึ่งชั่วโมงขึ้นลงร่างกายเรายัางเฟรชอยู่เช้าไป เดินขึ้นนะดูดิเห็นแล้วท้อเลยเห็นแล้วท้อเลยอยู่บนนู้นไม่ได้มีโอกาสมาขึ้นบ่อยๆนะครับเขาไม่ได้เปิดทั้งปีนะบอกไว้ก่อนนะมันเป็นสถานที่ที่คนไม่ได้แบบพุกพลาดอะสถานที่อย่างเงี้ยผมชอบตรงที่ว่ามันเหนื่อยคพเหนื่อยวับคนก็ไม่ค่อยมาแต่ว่าแต่ว่าไอ้ที่มันเหนื่อยเนี้ยทุกคนจะได้เจอกันแหล่งอันซีนนะ นี่คือเสน่ห์ของสถานที่แบบดีนะมันมีความสวยงามและอุดมสมบูรณ์เพราะว่ามนุษย์เข้าถึงยากพอเข้าถึงยากปั๊บมันก็จะเหลือความงดงามของธรรมชาตินะฮะนี่พูดไปหอบไปนะเนี่ยเหือแล้วเนี่ยเออของจริงนะฮะบันไดหมดหลักต่อไปจะเป็นการไต่นะฮะเพราะงั้นสิ่งสําคัญเลยก็คือถ้าให้เซฟก็คือถุงมือนะครับเมื่อกี้เห็นฝรั่งเดินลงไปนะผู้หญิงเข่าเป็นได้เลือด เพราะว่ามันเป็นหินนี่ไงมันโอกาสที่เขาเราจะลงไปกระแทกมันสำหรับผมนะใส่กางเกงขาย,ยาวดีกว่าร้อนแต่ว่ามันก็เซฟกว่าเนาะโอเคถ้ามีกาดด้วยก็โอเคถ้ามีกาดด้วยนีเราวังเข่าได้เลยโดยที่เราไม่เจ็บเขา่านะโอเคไปถุงมือมอไซค์แหละถุงมือมอไซค์แหละไ,ไม่ต้องอะไรมากนี่ขาดขาดอย่างเงี้ยโอเคไปถุงมือผ้าโอเคกับถุงมือมอไซค์วิบากได้อยู่นี่เลยเชือกไม่จำเป็น สิ่งสาคัญที่เพื่อนๆจะต้องพกมาเลยก็คือถุงมือนะครับเพราะว่าเราต้องป่ายไปกับพินแล้วก็ต้องไต่เชือกขึ้นไปถ้าเกิดใครไม่มีถุงมือเนี่ยเราบองว่าเจ็บแน่นอนครับแต่ถ้าเป็นไปได้อยากให้ใส่ขายาวมานะดูวิวสักก่อนวิวเริ่มสวยขึ้นเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะขึ้นไปสูงกว่านี้นะเราจะเห็นวิวแบบ3 6 0อ,องศาตอนนี้ยังเห็นแค่ประมาณสัก120อ,องศารเริ่มร้อน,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 นดูจะใส่เท้าในเงือแบบ ว่าล้างหน้ามหมก็ล้างหน้าเหงื่อเต็มหน้าเคเราใส่โอเคอยถือว่ามาได้นะแข็งแรงสักแข็งแรงนิดนึงเดาตรงตรงอะ่ะเมื่อวานอะ่ะควารู้สึกขึ้นเขาพญาเขารู้สึกเหนื่อยกว่านี้เออมันไกล,ไ,ล,กลไกลอ่ไปไปต่อต่อต่อมันก็มีโอกาสได้แค่กี่วัน,นอเองมันไม่ได้เปิดทุกวันเออมันหยุดนะคุเลิกตัวเขาไม่ได้เปิดทุกวันเช็คล่างดีๆี เขาล้อมหมวกไม่ใช่สถานที่ที่เปิดตลอดเวลานะเพราะเขาไม่ได้ตั้งอยู่ในเขตอุทยานนะครับพันอยู่ในพื้นที่กองบิน5นะเพราะฉะนั้นใครจะขึ้นมาที่นี่ก็พยายามเช็คตารางในเพจให้ดีก่อนนะครับไม่เปิดตลอดย้ำก่อนนะครับไม่ใช่มาวอล์กอินมั่วๆนะทุกคนจะต้องเช็คตารางดีๆครับ เพราะเขาเปิดไม่บ่อยนะใน่วนงด้านบนเนี่ยเราจะเจอกับเจ้าหมายเยอะแยะมากมายเลยผมเจอตั้ง3ตัวนะครับเจอเยอะจริงๆนะแล้วหมาที่นี่แข็งแรงครับแล้วก็น่ารักทุกตัวเลยนะในวันที่ผมไปต้องบอกเลยว่าอากาศร้อนจริงๆครับอากาศไม่ต่างอะไรกับเมื่อวานเลยที่เราไปขึ้นเขาพญานครนนะประมาณ40-42องศาเลยแต่แนะนำนะครับใครมาที่นี่ก็ให้มาช่วงเช้านะจริงๆก็ขึ้นได้ตั้งแต่เช้าเลยครับ ได้ลมได้ลมข้างบนไม่มีลมเลยได้ลมแล้วร้อนไ้วร้อนไหมไ้ย่มันจะเป่าให้เขาหมเป่าห้หมาหมาร้อนมันขนมันเยอะ <c oughs> มีหันข้างแนละ้วโอ้เย็นเย็นเย็นโอ <c oughs> ส้สบายสบาย และจุดต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่ชันที่สุดแล้วก็ขึ้นลงได้ทีละคนเท่านั้นนะเป็นการไต่ลักษณะเกือบเกือบจะ90องศาเลยก็ว่าได้นะครับมันจะเป็นหินยาวๆและตรงนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาคอยดูแลอยู่มากพอสมควรนะเพราะว่ามันเป็นจุดที่อันตรายที่สุดแล้วก็เป็นไฮไลท์ด้วยนะถ้าเกิดว่าทุกคนแพลนกล้องหันหลังไปเนี่ยต้องบอกเลยว่าสวยสุดๆไปเลยมันเหมือนเป็นสันหลังอะไรสักอย่างนะครับยื่นลงไปบนทะเลนะสวยงามนะภาพนี้ผมเห็นทีไรก็แบบอื้อ ต้องมาให้ได้นะพอข้ามจุดนั้นมาได้ครับเราก็จะถึงบริเวณยอดของเขาล้อมหมวกแล้วครับ ความรู้สึกตอนยืนอยู่ข้างล่างกับยืนอยู่ข้างบนมันช่างแตกแต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับตอนแรกที่เราอยู่ข้างล่างมีความรู้สึกว่ามันสูงเหลือเกินเราจะขึ้นไหวหรือเปล่าแต่พอเราได้ขึ้นมาถึงปั๊บคุ้มค่า กับเงิอทุกหยดที่ได้เสียไปเพราะข้างบนวิวสามารถชมได้ถึง360องศาเลยเขาบกล้อมเป็นภูเขาหินที่มีความสูงอยู่ประมาณ902ฟุตต,ตั้งอยู่ในพื้นที่การดูแลกองกองบิน5ของอาวมะนาวจังหวัดประจบคิริขันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อในเรื่องของการประจนภัยปีนเขาพิสูจน์พละกกาลังของเราเป็นอย่างดีเลยอีกอย่างนะ เป็นสถานที่ที่ท้าทายความกล้าให้กับตัวเราเองและรางวัลของทริปนี้ก็คือฉากภูเขาและทะเลที่มองได้360องศาซึ่งสักครั้งหนึ่งในชีวิตผมอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสแบบผมครับร้อนกี่โมงแล้วตอนนี้ 9. 9โมง9นาทีนะก็ ควรมาแต่เช้านะคะใช่เราเสียเวลาข้างบนมันใช้เวลาเดี๋ยวลงอีกก็ตีว่สองชั่วโมงสิบโมงถึงกลับไปที่นู่นกินข้าวกินอะไรเที่ยงเช็คเอาอรอบนึคเดี๋ยวไปถ่ายรูปอีกจุดนึงแล้วก็เดี๋ยวลงแล้วค่ะใช่ครับ ต้องยอมรับเลยว่าทริปนี้ตอนแรกเกือบจะไม่ได้มาแล้วด้วยซ้ําความตั้งใจเดิมของผมครั้งแรกคืออยากจะเอาเจ้าอีก่อยมาท่องเที่ยวในภาคใต้ของประเทศไทยตอนแรกเรากลาว่าจะเดินทางไปถึงจังหวัดพังงากระบี่ภูเก็ตแต่ทุกอย่างก็ล่มครับเมื่อเราขับรถออกไปสักพักหนึ่งเราได้แวะเติมน้ํามันปรากฏว่า รถเรามีปัญหาครับหัวใจน้ํามันที่เราได้ไปเติมได้ทําการงัดตัวรถจนถังน้ํามันมีการบุบงอทําให้เราไม่สามารถที่จะปิดฝาน้ํามันได้นั่นแหละครับก็เป็นสาเหตุที่เราไม่ได้ไปทริปใต้ในครั้งนี้แต่ก็ไม่เป็นไรครับหัวใจนักท่องเที่ยวของเรายังมีอยู่เต็มเปี่ยมถึงเราจะไม่สามารถเอาอีกอย่อยมาได้แต่เราก็เอาเจ้าสีหมอกมาแทน ถึงวันเที่ยวเราจะมีน้อยลงเราก็หาที่เที่ยวที่ใกล้บ้านแทนแต่ก็ถือว่าโชคดีนะที่ผมได้มาเที่ยวที่จังหวัดประจวบคีรีขันพอมีหลายจุดเลยที่ผมไม่คิดว่ามันจะสวยขนาดนี้และครั้งนี้ผมก็ได้มาสัมผัสต้องขอขอบคุณในความโชคร้ายที่ทําให้เราได้มาสัมผัสในสถานที่ใหม่ๆที่เราไม่คาดคิดว่ามันจะมีอยู่ในประเทศไทยอยากเห็นทุกคนออกมาเที่ยวกันเยอะๆครับออกมาประจนภัยใช้ชีวิตให้สนุกครับ